เหมือนเจอคนนั่งสมาธิอยู่เลยนะ หรือเปล่าใช่นี่ โอเค สวัสดีครับพี่
ฮะ พี่เห็นผมด้วยเหรอ
อะไรนะ
พี่เห็นผมด้วยเหรอ
เห็นนะทำไมอ่ะ
พี่รู้ไหม ว่าคนที่เห็นผมอะ ต้องมีบุญเท่านั้น
ฮะ
และผมจะบอกนะ ว่าพี่อะเป็นคนแรกที่เห็นผม
คนแรก
ใช่
คนแรกนี่คือยังไงก็มีคนมาหลายคนแล้วแต่ยังไม่เห็นเองเลยเหรอ
เขาผ่านมาเป็น10เขาไม่เจอสักคนเลยยังไม่มีใครเจอผม
สวัสดีครับผม ตั้ม TUM ครับทุกคนซึ่งตอนนี้ทุกคนผมก็อยู่ในป่าท้ายหมู่บ้านนะแล้วก็วันนี้ทุกคนผมก็จะมาตามหา ไอเด็กเลี้ยงแกะก็คือไอแพะนั่นแหละแล้วก็วันนี้ทุกคนนี่ ผมจะไปยังที่เก่าเลยนะที่ผมเจอมันนะแล้วก็ผมให้มันอมเลยนะ อมเหล็กไหลแล้วก็มันก็กลับมาเป็นปกติทุกคนตอนนี้ไม่รู้ว่า มันยังอยู่ที่นี่ไหมผมก็จะลองตามหาทีละจุด ทีละจุดนั้นแล้วก็ถ้าตามหาในป่าไม่เจอแล้วผมจะไปบ้านมันเลยนะทุกคนแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงกว่าแล้วนะเพราะว่า10น่าจะ 11 โมงครับเพราะว่า ผมมาจากป่าฝั่งหนึ่งใช่ไหม ก็เป็นเวลา 9 โมงเกือบจะ 10 โมงผมไปแบบไม่นานนะไปแป๊บเดียวแล้วก็เนี่ย ผมจะขึ้นไปตามหามันด้านบนนี้เลยทุกคนโอเคครับทุกคน ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนไปรับชมคลิปกัน นะทุกคน นี่คือจุดที่ผมจะตามหาไอ้แพะ ต้องขึ้นไปตรงๆแล้วอ้อมไปด้านล่างฝั่งนู้นนะ มือผม ยกไม่ค่อยได้นะทุกคนแบบมันก็ตึงๆอ่ะ แป๊บนึง น่าจะอยู่บนนี้แต่ไม่เหมือนรอบที่แล้วนะทุกคนเห็นไหม ผมบอกเลยแต่ละโซนนี้คือมันแห้งนะโซนนี้ก็เริ่มแห้งไปละ เริ่มแห้งแล้วจริงๆผมบอกเลย แห้งจัดเลยนะดู บริเวณรอบๆเนี่ย ร้อนเลยถ้าเป็นป่าแบบเนี้ย ไอ้แพะ อยู่หรือเปล่า แพะ อาจจะไม่ได้อยู่แถวนี้ก็ได้นะ แต่พูดถึงอยู่บนนี้ถ้าเราตะโกนเนี่ยมันก็ได้ยินเสียงทั่วอยู่นะ ฟังนะทุกคนลองฟังเสียงมันแบบสะท้อนไกลมากๆเลยนะ ไอ้แพะ เนี่ยถ้าอยู่บริเวณรอบๆนี้คือ ยังไงก็ได้ยิน นี่คือป่าท้ายหมู่บ้านนะทุกคนด้านล่างนู้นมันจะมีหมู่บ้าน ไม่รู้มันในกล้องนี่คือไม่เห็นนะ ป่าบริเวณนี้บังหมดเลย แต่ได้ยินเสียงรถอะไรหมดเลยนะ ร้อนด้วยประเด็นเนี่ย นี่คือแดดนะ โอ้ถึงหน้าที่จะแบบ ไม่คิดเลยนะว่าจะไวขนาดนี้นะทุกคน ก็คือแบบหน้าร้อนอ่ะ ผมไม่ชอบเท่าไหร่เลยนะเวลาเข้าป่านี่คือผมจำได้เลยปีที่แล้วอ่ะ ร้อนมากๆเลยอ่ะผมว่าปีนี้น่าจะเช่นกันแหละ แต่ปีนี้คือช่วงเช้านี่คือยังหนาวอยู่นะหนาวแบบหนาวแล้วก็ช่วงเย็นอ่ะ ช่วงเย็นกับช่วงเช้านี่คือหนาวมากๆเลย แต่กลางวันนี่คือร้อนนะดูแดดดิแพะแพะเงียบเหมือนกันนะไม่รู้ไปไหนแต่รอบที่แล้วเดี๋ยวผมไปดูตรงที่ผมเจอมันรอบที่แล้วเลยแล้วกันอย่างนกเลยนะนกรกจริงทุกคน ไม่ได้โม้นะรกจริงถ้าไฟพูดถึงไฟไหม้นี่คือลามแน่ๆเลยแหละเนี่ยต้องหลีกเลี่ยงกันจุดไฟเลยนะถ้าเข้าป่าหน้าร้อนแบบเนี้ยหรือว่าหน้าแล้งเนี่ยนะน่าจะอยู่บริเวณนี้แหละมั้งเพราะรอบที่แล้วใช่ไหมที่ผมมาแล้วก็ผมมานั่งตรงนี้แหละแล้วก็เรียกดูนะได้ยินเสียงทางด้านล่างนู้นนะเสียงแบบเหมือนมีคนร้องอ่ะแล้วก็ลงไปก็เจอไอ้แพะนอนอยู่หรือว่านั่งไม่รู้จำไม่ได้นะเดี๋ยวลองเรียกดูสัก5 รอบหรือว่า5 ครั้งนะแพะ ผมจะเรียกแล้วก็ผมจะฟังนะว่ามันจะมีเสียงอะไรตอบรับไหม แต่รอบนั้นใช่ไหมที่ผมเรียกไป ผมได้เรียกไปนี่คือมีเสียงตอบรับทุกรอบเลยนะ ก็เป็นเสียงมันอะ แพะ แพะ อยู่หรือเปล่า แพะ เงียบนะ ไม่เหมือนรอบ เสียงอะไรวะ ทางด้านหลังนะ ไม่น่าใช่ ลองลงไปด้านล่างเลย ทุกคนดู นี่คือแมลงหรือว่าแตนนะ ไม่รู้เรียกว่าแตนมาแต่ต่อยเจ็บมากๆเลยนะทุกคนมันจะเป็น ไอ้พวกนี้มันอาศัยอยู่ตัวเดียวนะ ที่ผมเห็นนะมันจะอยู่ในหลุมหรือว่า จำไม่ได้แต่ส่วนมากจะในหลุมนะ โอเค มาถึงแล้ว แล้วก็เดี๋ยวผมชี้เลยนะว่าตรง ที่ผมเจอแพะที่ลง ใครนั่งสมาธิ แป๊บหนึ่งนะทุกคน เหมือนเจอคนนั่งสมาธิอยู่เลยนะ หรือเปล่าเออใช่ดิ ก็คือ ตรงนั้นเลยนะทุกคนที่ ผมได้ช่วยไอ้แพะหรือว่าให้มันอมอะไรนั่นน่ะ แล้วก็เหล็กไหลผมได้ตกหายตรงนั้นแล้วแต่มันก็กลับมาในกระเป๋าผม แต่ตอนนี้คือเราต้องรู้ก่อนว่า คือใครวะเนี่ย ยุงกัดเจ็บจัง ผมยังไม่อยากรบกวนเลยนะตอนเขานั่งสมาธิเนี่ย เดี๋ยวเดินอ้อมได้ปะ ต้องเดินอ้อมดูนะ แต่ก็น่าสงสัยอยู่นะ คนมานั่งสมาธิเหรอ ลองเดินดู ก็ไม่รู้อะถ้า คืออะไรวะทุกคน มีคนมาจุดเทียนตรงนี้นะ ก็ถ้าแบบผมมองไปหรือว่า อยากจะคุยกับเขาจริงๆนะผมขอรบกวนนะทุกคนรบกวนแบบตอนเขานั่งสมาธิผมก็จะเรียกเขาเลยนะ ถือว่าขอละ น่าจะตรงนี้ ตรงมุมเต็มเลย ตรงนี้นะตรงนี้ อยู่ห่างๆ โอเคสวัสดีครับพี่
ฮะ คุณเห็นผมด้วยเหรอ
อะไรนะ
พี่เห็นผมด้วยเหรอ
เห็นนะทำไมอ่ะ
พี่รู้ไหม ว่าคนที่เห็นผมอะ ต้องมีบุญเท่านั้น
อันหนึ่งนะ คือคนที่เห็นเองได้นี่คือต้องมีบุญเหรอ
ใช่
มีบุญในที่นี้คือนี่บุญยังไงอ่ะ ฮะ
และผมจะบอกนะ ว่าพี่อะเป็นคนแรกที่เห็นผม
คนแรก
ใช่
คนแรกนี่คือยังไงก็มีคนมาหลายคนแล้วแต่ยังไม่เห็นเองเลยเหรอ
เขาผ่านมาเป็น10เขาไม่เจอสักคนเลยยังไม่มีใครเจอผม
อ๋อผ่านมาตรงนี้เลยเหรอหรือว่ายังไง
ใช่ มีแต่พี่คนเดียวที่เจอผม
อ๋อใช่เหรอ มีแต่ผมเหรอที่เห็น แล้วเองมาทำอะไรเนี่ยนั่งสมาธิหรือว่ายังไงเนี่ย
ผมก็นั่งอยู่ตรงนี้ตลอดแหละ
แล้วเองนั่งมานานหรือยังอ่ะพี่ขอถามหน่อยเพราะว่าพี่เคยมาตรงนี้แต่ไม่เคยเห็นเองอ่ะ
ก็ ผมมายัง ไม่ค่อยนานหรอก
ใครให้มาเฝ้าอะไรหรือเปล่าตรงเนี้ย
ผมก็ เดินนั่งสมาธิมา หลายที่แต่ผมก็มานั่งตรงนี้
อ๋อ อืม แปลกๆนะทุกคนใครที่จะได้เห็นนี่คือต้องมีบุญ ก็แสดงว่าไม่น่าจะใช่คนธรรมดาแล้วดิหรือเปล่า หรือผมคิด เดี๋ยว แล้วเองนี่จะอยู่อีกนานไหมหรือว่าจะย้ายที่ไปเรื่อยๆเลยอ่ะ
ผมก็ย้ายที่ไปเรื่อยๆ
อ๋อย้ายที่ไปเรื่อยๆนะ แล้วถ้าพี่มารอบหน้านี่คือมีสิทธิ์ที่จะได้เจอเองไหมอ่ะ
น่าจะเจออยู่ ประมาณครั้งสองครั้ง
อ๋อก็แสดงว่าน่าจะอยู่ตรงนี้นานอยู่นะ ก็ตรงที่น้องเฝ้าอยู่นะจะมี องค์พระนะทุกคนแต่เป็นพระพุทธรูปที่แบบ เขาเรียกอะไรนะที่แบบว่าแบบ นู่นนี่ผมขอพูดนะนู่นนี่หักแล้วก็เขาก็จะมาเก็บไว้ในป่าตามต้นไม้นะ มีเยอะนะนี่คือน้องแกนั่งอยู่ตรงนี้เลย แล้วเดี๋ยวพี่นำของมาให้กินกินไหมเอาอะไรสักอย่างไหม
แล้วแต่พี่จะให้เลย
อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวเราว่าเราได้คุยกันยาวแน่เลยหนู ไอ้หนู <laughs> เรียกผิดไหมเนี่ยหรือว่าต้องเรียกยังไง
เรียกแบบนั้นก็ได้
โอเค พี่กลัวแบบเรียกผิดแล้วแบบว่าหนูไม่ชอบไงเองไม่ชอบอะไรประมาณนั้น ก็เดี๋ยวเรียกเองไว้ดีกว่า รู้สึกแปลกๆนะทุกคน ตอนนี้คือ พี่ขอถามหน่อย ไอ้10 คนที่เองเจอนี่คือมัน เป็นคนชาวบ้านหรือว่าอะไรอ่ะ
เป็นคนชาวบ้าน
ชาวบ้านเหรอ ถ้าเป็นชาวบ้านก็แล้วเจอเด็กคนหนึ่งไหมที่แบบ ผมยาวๆ ใส่เสื้อสีน้ำเงินไม่แน่ก็สีฟ้านะแล้วก็ใส่เป็นผ้าถุงอ่ะเองเจอบ้างไหม
ก็เจอเดินผ่านอยู่
ผ่านตรงไหนอ่ะ
ก็ผ่านไปตรงนี้ตรงนี้
อ๋อผ่านทางนี้เลยเหรอ
ใช่
แล้วผ่านไปนานยังหรือว่าวันไหนกี่วันแล้วเนี่ย
ก็ประมาณวันสองวันแล้ว
วันสองวัน น่าจะเป็นไอ้แพ้นะที่ผมพูดถึงนี้ ผมยาวใช่ไหม
ใช่
ก็น่าจะไอ้แพ้แหละ โอเคเดี๋ยวรอบหน้านี่คือเดี๋ยวพี่เอาขนมหรือว่าเอาน้ำมาให้กินนะ เพราะว่าตอนนี้คือ <laughs> พี่ก็ไม่ค่อยว่างได้ตามหาไอ้เด็กที่เองเจอนั่นแหละไอ้ที่พี่บอกไอ้ผมยาวๆนั่นน่ะ พี่จะลองตามหามันก่อนเดี๋ยว อีกวันสองวันพี่มาหานะ อยู่ไหม
อยู่
รู้เรื่องนะทุกคน ก็ผม ไม่รู้จะเชื่อได้หรือเปล่า ที่น้องแกพูดว่า คนที่จะเห็นน้องได้ก็ต้องเป็นคนที่ มีบุญนะ ก็ไม่รู้นะ แต่ผมก็ แล้วก็น้องแกบอกว่านะ ก็มีคนประมาณ10 กว่าคนแล้วที่ผ่านน้องไปแล้วก็ไม่เห็นน้องนะ เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ โอเคเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะครับ ไปก่อนครับ แสดงว่าไอ้แพะนี่คือผมยังโฟกัสเรื่องไอ้แพะอยู่นะ ก็แสดงว่าไอ้แพะมันก็ผ่านมาทางนี้อยู่นะทุกคน ผ่านมาทางนี้เพราะว่าเด็กเมื่อกี้เจออยู่วันสองวันละ ต้องรอดูว่าจะไปไหนแต่ วันสองวันนี้คือมันไม่ได้มาแบบไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วนะอาจจะ วันสองวันนี้คือแบบใช้ชีวิตแบบได้ตั้ง2 วันกว่าเลยนะทุกคน2 วันน่ะ ตอนนี้น่าจะอยู่บ้านหรือเปล่า2 วันที่แล้วทุกคนก็คิดดูดิ2 วันที่แล้วผมยังนอนเจ็บอยู่ที่บ้านเลยนะ ไม่รู้มันมาหาผมหรือเปล่าหรือว่าอะไรผมไม่ได้บอกมันเลยนะแล้วก็ มันก็ไม่น่าจะรู้ด้วยว่าผมอะ เป็นอย่างนี้นะ สงสัยต้องตามหาแล้วคุยกับมันดูนะ ไอ้แพะนะ กูคิดถึงมันแย่เหมือนกันเนี่ย โอเคทุกคนงั้นก็น่าจะเจอกันคลิปหน้าเลยครับคลิปนี้ผมก็ ขอตัวลาไปก่อนท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนงั้นก็เจอกันคลิปหน้าเลยครับบ๊ายบายครับ